เฮ้ย ดูข้างหลังแล้วดิ โอ้โห ราการ์เด้นคำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ่านไม่ออก อันนี้คือสวรรค์ชัดๆเลย เราเล่นนะครับ เราไม่ได้อยู่กับ map จริงหรอก เราอยู่กับ map เถื่อนนะ เป็น map ที่คนเล่นเยอะมากสองหมื่นเป็น map แบบ map ปลอมเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะ แต่มันก็ปิดตัวลงแล้ว เชื่อเหอะอุ้ยแต่ดูตัวละครที่มันเกิดแต่ละตัวดีแบบ diamond อันนี้คืออะไรเนี่ย เอ้ยโอ้ยกูเดินเอง นี่คืออะไร คนขับรถรถอีแต๊กหรือวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คืออะไรวะเนี่ย มันมีจริงหรือเปล่าวะเนี่ย เจอมาเอาตัวกากามากันปลาปลาทูน่ามากัน แล้วก็ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟวีด้วยไง ไม่ต้องกลัวบ้านถูกขโมยเลย เพราะว่าเรามีคนเดียวนะครับ ตัวอะไรวะ ลอส อุ้ยปลาวาฬตัวเล็ก ตอนนี้มีอยู่สี่แสนเอาไปก่อนได้ไหมเนี่ย ไม่มีเงินวะ อันนี้กี่บาท สามหมื่นห้าไปแปดร้อยต่อวิได้เยอะอยู่นะ โอ้โห นี่เป็นทูงทูงตัวเล็กสามสิบเจ็ด เอ็ม เอาเงินมาจากไหนวะ ไปเก็บเงินก่อนแล้วกัน ซื้อมาก่อนมิสติก เฟียโก้ ตัวไหนที่สามารถซื้อได้บ้าง ตัวนี้ สี่ เอ็ม เลยเหรอ ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ แสนห้าให้เงินหกร้อยเอามาก่อน ไม่ค่อยมีตัวดีๆตอนนี้ เอามา มา เอามาไว้บ้านกันแล้วกัน เหมือนเราเพิ่มมาจากไหนก็ไม่รู้นะ สี่ สี่แสน ตอนนี้มีเจ็ดแสนสี่แล้ว เท่าไหร่ ห้าแสนสามพัน ไม่ดี อันนี้ก็ ไม่ดี เฮ้ย ตัวนี้ตัวนี้ สามแสนหมื่นสอง จัดมา อุ้ย อันนี้คืออะไรน่ารักจัง เป็นลอส คอกโคดาดิโออะไรสักอย่างหนึ่งนะ ดูดิ มาเป็นเด็กน้อยสามตัวเลยอ่ะ อันนี้เท่นะ อยากได้เลย จิงโจ้ rainbow สองแสนหมื่น หมื่นสองโอเค เอามาก่อน เราไม่มีตัวที่ฟาร์มเงินดีๆแล้วตอนนี้ ตัวนี้เจ็ดพันไม่ค่อยคุ้ม โอ้ยตัวนี้สี่แสน ไม่มีตัวฟาร์มเงินเลยวะ ขนาดเป็นเกมลอกเลียนแบบเนี่ย เงินสองล้านทำไมมันได้น้อยจังวะ ก็ Brainrot God ว่ะ เจ็ด เอ็ม อ๋อไม่มีเงินนะดิ อันนี้สี่แสนห้า rhino ไปเลย วิปาวาน วัววาน rainbow สิบห้า เอ็ม รอพี่ก่อนแล้วกัน ตอนนี้กำลังฟาร์มเงินอยู่ แต่พูดถึงในฟาร์มเราก็ไม่มี Brainrot God เลยนี่หว่า มันจะมีตัวไหนถูกๆบ้างไหมวะ ตอนนี้มีอยู่ สาม เอ็ม เนี่ย ก็น่าจะเป็นแบบนึงนะ มันสามารถดูเช็คได้ใช่ไหม Brainrot God ที่กากที่สุดก็คือไอ้ตัวช้าง ยังเหมือนยังไม่เคยมานะเว้ย แต่ไม่เป็นไรเราสามารถรับเงินจากนี่นะครับ ออนไลน์ได้ปุ๊บ ได้มีอีก สอง เอ็ม อันนี้ได้อีกเท่าไหร่เนี่ย ได้อีก ห้า เอ็ม โอ้โห สิบ เอ็ม แล้วว่ะ เราสามารถซื้อตัว Brainrot God ได้แล้ว น่าจะได้ประมาณหลายๆตัวอยู่นะ ไม่มัน rainbow เยอะจังวะ อ๋อเป็นอีเวนต์นะครับ อีเวนต์ rainbow ว่าแล้ว ถ้าช่วงนี้ตัวดีๆออกมานี่คือรวยเลยเนี่ยเจ็ดล้านเจ็ดล้าน ดีวะ อ่ะ มาก่อน ตัวเจ้าแมวนะครับ เป็นแมว Nyan Cat หรือเปล่า คือตัวนี้ หนึ่งล้านห้าหมื่น ผ่านไปก่อน เราตัวดีๆกว่านี้แล้วกัน อุ๊ย แต่เงินเราได้เยอะมากนะ ตัวนี้ มีประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย เก้าล้านเกือบสิบล้านอะ ตัวนี้เหมือนเดิมไป แมวเหมียว เดี๋ยวเราจะรื้อถอนฝั่งนี้ก็ออกกันเลยเนี่ย ไป ในเวลาขนย้ายสิ่งของทิ้ง ปึ๊บไป ตัวแรกตัวนี้น้อย ตัวนี้สามหมื่นน้อยออกไปก่อน ตัวนี้เท่าไหร่พันสองเอาไป อันนี้หกร้อยอะ ไป เราจะเก็บแค่ฝั่งนี้ไว้ก่อนนะ ฝั่งนี้เป็น rainbow อะสิบห้า M สามแสน diamond เจ็ดร้อยห้าสิบล้าน secret ไม่มีเงินว่ะ เงินไม่พอพอดีเลย นี่อะไรวะเนี่ยทีวี มันมีจริงป่าวะ ยี่สิบ M เจ็ดแสนเอามา ตัวอะไรวะเนี่ย หอประภาคารหรือเปล่า เฮ้ยแป๊บนึง เราสามารถซื้อตัวละครได้เลยเหรอ สี่สิบเก้าโอ้ไม่ใช่อีกเก้าสิบเก้าอ๋อสามารถซื้อได้เลยวิดีว่ะเฮ้ยไอตัวนี้มาอีกแล้วไอตัวตอนต้นคลิปของเราสองล้าน Brainrot God rainbow ไปเลย ไปอยู่ในบ้านพี่ซะ ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยเอาตัวตัวเดิมนะครับไม่เอา แล้วสะสมตัวใหม่ด้วยโอ้ตัวนี้ rainbow หมดไปแล้วว่ะ secret ไม่ค่อยมานะ ถึงมาก็ซื้อไม่ได้ เงินไม่ถึงร้อยล้านขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเวลารื้อถอนไอ้พวกนี้ อันนี้หมื่นสองทิ้งไป อันนี้หมื่นสองเหมือนกัน อันนี้สองหมื่นหนึ่งไปเลย เก็บไว้แค่ Brainrot God ก่อนนะครับตอนนี้อุ้ยตัวนี้ ตัวนี้ก็ secret ตัวนี้ก็ secret ร้อยล้าน โอ้แต่ให้เงินน้อยจังวะ ไม่เอา เก็บไปเลย ไปเลย ห้าล้านสี่หมื่นอันนี้ก็น้อยสามสิบเจ็ดล้านแปดแสนว่ะ ต่อวิไปเลย diamond เห็นว่าน่ารักกันเนี่ย เป็นแบบสามตัวนะครับ เป็นลอสตุงตุงตุงอะไรกันไม่รู้เนี่ยวันนี้เงินเยอะมากตอนนี้เราโอ้โหเงินแบบร้อยล้านชิวๆนะ ได้เวลารอช้อปปิ้ง ไม่มี secret เลยเหรอ แบบ secret rainbow อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูร้านค้าก่อนเผื่อมันมีอะไรให้ซื้อปึ๊บ โอเคเหมือนเกมหลักเลย นี่ล่ะ Robux Shop อ๋อ มันทำให้เราไป level max เลยนี่ว่าไอเซิร์ฟเวอร์ลักเนี่ย โอเคก็มีประมาณนี้ ไม่ค่อยมีอะไรมาก เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นแม่งหน้ายังหล่อแบบโอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นนะปล่อยผ่านไปเลยอุ้ย secret มาแล้วตัวนี้ตัวเดิมเลยเนี่ยร้อยล้านเหรอสามแสนตัววิ เอาดีไหมเอ้ยไม่เอา เก็บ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 ไว้ก่อนอุ้ยแป๊บหนึ่งตัวอะไรวะเนี่ยทิปปี้ท็อปปี้สามสิบ M ให้เงินสองแสนไปเลย ตัวแม่งเท่ว่ะ แม่งไม่เคยเห็นว่ะตัวนี้ เกมจริงน่าจะมีนะ แต่เราไม่ค่อยได้เล่นไอเกมไอเกมจริงๆอะตอนนี้เรามีเงินถึงหกร้อย M อะดิสามารถซื้อได้ทุกตัวแล้วมั้ง หรือเปล่าวะ โอ้โห Brainrot God เป็นตัวนี้อีกไม่ไม่ดีเลยวิเอาดีไหม เจ็ด M สองแสนไปเลย แมวอีกแล้วเหรอทำไมมันมันมันมีแต่แมววะโอ้แมวเนี่ยแมวมาอีกแล้วอุ้ยตัวนี้แปลกใหม่เนี่ย ตัวอะไรวะยี่สิบ M แสนหนึ่งโอ้โหไอลิงมาอีกแกไปไปเถอะถ้าเรา rebirth เราจะได้ luck เพิ่มขึ้นไหมวะเนี่ย ไม่น่าเกี่ยวใช่ไหมอ๋อแต่ได้เงินได้เงินเยอะขึ้นนะ นี่เป็นไง ตอนนี้บ้านเราก็แบบโอ้โหเรืองแสง rainbow เต็มไปหมด ไปเก็บเงินก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งตอนนี้อีเวนต์ทาโก้เกิด ถ้าตัวแบบ secret และติดทาโก้นะคือ เอาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์สามสิบล้าน ให้เงินเจ็ดแสนเอาเลย โอ้โห เดี๋ยวเราไปเคลียร์ที่บ้านก่อน ตัวไหนกากากบ้างวะเนี่ย ไหนกากากบ้างโอ้ยตัวแมวตัวแมว ตัวแมวสองสองแสนใช่ไหมเอาออกออกไปก่อนปึ๊บ โอเคเอาเอาออกตัวเดียวกันแล้วกันอุ้ยปลาหมึก สองร้อยห้าสิบล้าน ให้เงิน สี่เอ็ม ต่อวิแต่เราให้มันเดินไปไกลๆก่อนนะ เพื่อมันจะติดทาโก้กับเขาบ้างอุ้ยติดแล้วไง พูดปุ๊บติดปั๊บไปเลย โอ้โหโคตรโหด ให้เงิน หกเอ็ม ต่อวิเดี๋ยวเรามาไล่ขายกันแล้วกัน ตัวนี้ก็ถูกเนี่ยแสนห้าเอง นี่เจ้าปลาที่เราบอกว่าเท่ ไปเลยสองแสนปึ๊บ โอเค ที่จริง secret ตัวนี้ก็เอาออกได้เนี่ย เอาออกไปเลย ชิมแฟนซีนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอุ้ย น้องฉลาม หนึ่งร้อย เอ็ม ห้าล้านต่อวิเอาดิ เดี๋ยวเราทาโก้ติดก่อนมันจะติดหรือเปล่าวะเนี่ย secret ปะวะเออ secret วะ ซื้อไปก่อนแล้วกันเรามีน้องตัวเล็กถึงสองตัวกันเลยเห็นไหม มีทั้งฉลามทั้งตุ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 งมาอีกแล้วสงสัยชอบเท่าไหร่เนี่ย สามสิบเจ็ด เอ็ม ให้เงินหนึ่งร้อยหกสิบอ่ะไปเลยหนึ่งร้อยหกล้านต่อวินี่เป็นไงแบบเดินแบบน่ารักมากเลยอ่ะ มีติดลาวาแล้วก็ติดอะไรวะทาโก้เป็นไงตอนนี้เราก็มีแต่ตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆแม่งแม่งเท่ว่ะวิมาอีกแล้วน่ะ ไปเคลียร์แมวแมวไปเลยเท่าไหร่ โอ้สองแสนกว่าวะ โอ้แต่มันไม่ใช่ secret เลยเนี่ยเป็นแค่ Brainrot God อุ้ยแต่ได้อยู่โอเคมันติดอันนี้พอดี อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ลาวา ลอสแบบหนึ่งลอสอะไรวะ เมโต้หนึ่งจุดแปด เอ็ม แบบสถานะเดียว จัดดีไหมเออจัดมาก่อน เห็นมันเป็นเด็กนะครับน่ารักดีมา วิมาโอ้โห บัวขยันมาแปลกๆแล้วนะมาทุกรอบเลยว่ะ คลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกัน ได้ secret มาประมาณกี่ตัววะเนี่ย หนึ่งสอง สามสี่ตัวโอ้ขนาดเกมเถื่อนยังแบบ ยังได้น้อยนะอันเนี้ยวิวัวมาตัวหนึ่งว่ะ เออปล่อยมาแล้วกันขี้เกียจเก็บแล้ว โอเคก็จากคลิปนี้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย